สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับพี่โด่งหรืออาจารย์โด่งนะครับคอนเทนต์ในคราวนี้คือ จงอย่าขายประกัน ถ้าคุณยังไม่เป็นตัวแทน สมบูรณ์แบบ 100% นะครับสืบเนื่องมาจากว่า เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับมีตัวแทน ต่างบริษัทของผมนะครับ เป็น FC ประจำรายการผมแล้วก็โทรมาปรึกษาผม นะครับ ว่าไม่สามารถโอนเคสได้ นะครับแต่ผมบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่เป็นบริษัทผมแน่นอนนะครับเพราะว่าบริษัทผมเนี่ย ไม่มีนโยบายนี้แล้วทำไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังให้เครดิตกับบริษัทประกันชีวิตทุกบริษัทนะครับ ผมจะขออนุญาตพูดในมุมของตัวแทนแล้วกันนะครับผมจะไม่พูดในเรื่องของหัวหน้าหรือบริษัทต่างๆนะครับเพราะว่า บริษัทผมไม่มีนโยบายนี้อยู่แล้วที่ผมสังกัดอยู่นะครับหลายท่านคงทราบว่าผมอยู่บริษัทไหน ครับ สำหรับคนที่จะเป็นตัวแทนใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาทำงานเป็นตัวแทนประกันชีวิตไม่ว่าคุณจะอยู่บริษัทไหนก็ตามนะครับซึ่งผมให้เครดิตทุกบริษัท โปรดฟังนะครับผมให้เครดิตทุกบริษัทแต่มันเป็นหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตใหม่นะครับที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจการเป็นตัวแทน หรือพูดง่ายๆมาขายประกันว่างั้นเถอะนะครับ ผมให้คำเตือนไว้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่บริษัทไหนนะครับ เอาข้อคิดของพี่โด่งหรืออาจารย์โด่งไปเลยนะครับ อย่าขายตัวแทนเด็ดขาดโทษนะครับอย่าขายประกันเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่เป็นตัวแทนสมบูรณ์แบบ 100% คำว่าสมบูรณ์แบบ 100% ก็คือคุณต้องเป็นตัวแทนที่สอบเป็นตัวแทนของคปภ.เรียบร้อยแล้ว แล้วออกโค้ดออกรหัสเรียบร้อยแล้ว มีบัตรนะครับมีบัตรเป็นตัวแทนประกันชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับสมบูรณ์แบบแล้วเพื่อความมั่นใจให้คุณเช็คกับหัวหน้าของคุณ1ครั้งและเช็คกับบริษัทของคุณโดยผ่าน call center นะครับว่าคุณเป็นตัวแทน 100% ออกรหัสออกโค้ดมีบัตรประจำตัวแทนเรียบร้อยแล้วแล้วคุณจึงค่อยขายนะครับอย่าขายไปก่อนไปขายประกันลูกค้าหลายคนโดยที่คุณยังไม่เป็นตัวแทน 100% เช่นยังสอบไม่ผ่านเป็นตัวแทนหรือยังไม่มีโค้ดไม่มีรหัสหรือไม่มีบัตรตัวแทนนะครับ อย่าขายประกันโดยเด็ดขาด เพราะถ้าคุณขายมานะครับ มันจะไม่เข้าโค้ดคุณแน่นอนครับนะฮะมันก็จะไปเข้าโค้ดของผู้ที่ชักชวนคุณมาผมขอพูดสั้นๆแค่นี้นะครับ จงจำไว้ให้ดีนะครับจงเป็นตัวแทนสมบูรณ์แบบ 100% แล้วค่อยขายนะครับ หลายๆคนอาจจะใจร้อนอยากจะขายมีผู้มุ่งหวังรออยู่นะครับ ระหว่างที่คุณรอออกโค้ดออกรหัสอาจจะใช้เวลาเดือนหนึ่งหรือเดือนเศษๆในการออกโค้ดออกรหัสเป็นตัวแทนสมบูรณ์แบบนะครับ ระหว่างนั้นให้คุณ นะครับ เตรียมรายชื่อลูกค้าไว้แล้วฝึกปือฝึกฝนฟังวิชาการ นะครับ ในการนำเสนอลูกค้าเตรียมตัวไว้ แล้วปึ้งทันทีที่วันแรกที่คุณได้บัตรตัวแทนประกันชีวิต เป็นตัวแทนสมบูรณ์แบบ แล้วทีนี้คุณลุยออกไปพบลูกค้านำสิ่งที่ดีๆไปบอกลูกค้าไปขายลูกค้าในอาชีพตัวแทนประกันชีวิต หวังจะเป็นว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ และหวังว่าวงการอุตสาหกรรมประกันชีวิตนั้นจะสวยสดงดงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของบริษัทเอง ไม่ว่าจะเป็นในด้านของหัวหน้าหรือผู้บริหารของคุณ และไม่ว่าจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตใหม่ทุกคน นะครับ ก็ขอให้ทุกอย่าง ถูกต้องถูกกฎหมายสง่างามนะครับ และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ตัวแทนขายได้คอมมิชชั่นจะเข้าคุณ 100% ไม่ตกเป็นของใคร หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆกดติดตาม สวัสดีครับ